Home Around คลิปนี้ค่ะไหมจะพาไปดูบ้านหรูหลังใหญ่ฟังก์ชันครบตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ อยู่ในทำเลที่ดีแถมเดินทางเข้าพระราม 9 ก็สะดวกค่ะ Say hi ค่ะทุกคน Home Around กลับมาเจอกับไหมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยฮะต้องบอกเลยว่าไหมแต่งตัวแบบ ค่อนข้างจะภูมิฐานนิดนึง แล้วก็วันนี้เนี่ยไหมจะใช้เสียงดังมากไหมก็เกรงใจ เพราะว่าโครงการที่ไหมยืนอยู่ตอนนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นส่วนตัวมากๆ เพราะเขามีเพียงแค่ เจ็ดสิบหก ครอบครัวเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญเงียบขนาดนี้นะ จะบอกเลยว่าโครงการนี้อยู่ติดถนนใหญ่นะคะ และใครที่เดินทางนะคะ ไปทางเส้นพระราม 9 อยู่โครงการนี้เนี่ยถือว่าสะดวกมากๆเลยนะ แถมในบ้านนะคะเขาก็ยังมีพื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างกว้างมากๆ แล้วก็มีฟังก์ชันที่รองรับการขยับขยายในอนาคตได้ด้วย ถือว่าอยู่ที่เนี่ยสังคมคุณภาพสุดๆเลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาที่หมายอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือโครงการ The City พระราม 9 กรุงเทพกรีฑาจาก เอ พี ไทยแลนด์ นั่นเองค่ะ ก่อนที่ไหมจะพาเข้าไปดูบ้านวันนี้ ซึ่งวันนี้เราจะเปิดด้วยการพาไปดูบ้านมาตรฐานเลยนะ ให้ไปดูของจริงกันเลยนะคะ ไหมพาทุกคนนะคะ ไปทำความรู้จักกับทำเลที่ตั้งของโครงการกันก่อนค่ะ ตัวโครงการเนี่ยอยู่ริมถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกค่ะ ใกล้กับแยกกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่เพียง สามร้อย เมตร อยู่ที่โครงการจะไปถนนศรีนครินทร์ไปถนนพระราม 9 เพื่อขึ้นทางด่วน เข้าไปในเขตศูนย์กลางเมืองอย่างคลองเตย อโศก สาทรสะดวกรวดเร็วมากๆนะ หรือจะออกไปทางถนนรามคำแหง เพื่อไปโซนนอกเมืองรวมทั้งสนามบินสุวรรณภูมิก็ไม่ยากนะคะ ถ้าใครสะดวกที่จะเลือกใช้บริการรถไฟฟ้าแถวนี้ก็มีรถไฟฟ้าให้เลือกถึง สาม สีด้วยกันค่ะ สีแรกคือสีแดง Airport Link จะไปใช้สถานีหัวหมากหรือว่าทับช้างก็ได้นะ นอกจากนี้ค่ะจะมีสายสีเหลืองที่อยู่บนถนนศรีนครินทร์นั่นก็คือสถานีศรีกรีฑาซึ่งจะเปิดให้บริการบางส่วนได้ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสายสีส้มนะคะที่อยู่ถนนรามคำแหงนั่นก็คือสถานีสัมมากร อันนี้เนี่ยเขาว่าจะเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วค่ะ รอบๆโครงการในรัศมีไม่เกิน สิบ กิโลเมตร ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำและโรงเรียนอินเตอร์รวมถึงห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ community mall ก็มีให้เลือกหลากหลายแนวเลยล่ะ ส่วนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย โรงพยาบาลได้มาตรฐานก็อยู่ใกล้ๆกับโครงการนะคะ อย่างโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงค่ะ เป็นยังไงล่ะไหมบอกแล้วนะคะว่าโครงการนี้เดินทางสะดวกจริงๆนะคะ แล้วก็น่าอยู่มากๆด้วยอ่ะเดี๋ยวไหมจะพาทุกคนนะคะ มาดูกับบ้านมาตรฐานที่โครงการเนี่ยส่งมอบจริงๆ คือจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยบ้านเรียวของเขาเนี่ยเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ ซึ่งในโครงการนี้นะมีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมด ห้า แบบด้วยกันนะคะ แต่วันนี้เนี่ยไหมขอเลือกหลังนี้นะ หลังนี้ที่จะพามาดูชื่อว่า Retreat นั่นเองค่ะที่ดินนะคะจะเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอยคือ สอง ร้อยหกสิบสอง ตารางเมตรนะคะ ส่วนฟังก์ชันที่นี่จัดไว้ได้ดีมากๆเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยจะมี สี่ ห้องนอนนะคะ สี่ ห้องน้ำ สอง ห้องพักผ่อนนะคะ แล้วก็สามารถจอดรถได้ สอง คัน แถมยังมีห้องแม่บ้านและห้องน้ำส่วนตัวให้กับแม่บ้านอีกด้วยล่ะค่ะ <laughs> สบายไปเลยล่ะนะ แบ่งสัดส่วนได้ดีมากอ่ะเดี๋ยวจะพามาดูที่นี่นะคะ วันนี้เนี่ยที่ใหม่ตัดสินใจพามาดูแบบบ้านมาตรฐานของที่เนี่ย เพราะว่ามีหลายคนอ่ะสงสัยเข้ามาว่าเฮ้ยแล้วบ้านมาตรฐานอ่ะ พื้นที่ฟังก์ชันต่างๆของเขาเป็นยังไง ถ้าอยากจะต่อเติมหรือแม้กระทั่งว่าอยากจะวางเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมุมไหนบ้างที่เราสามารถวางอะไรได้บ้างนะคะ บอกเลยว่าบ้านมาตรฐานที่นี่น่าสนใจมากๆ เริ่มตั้งแต่แรกเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยบ้านมาตรฐานนะคะก็จะเป็นระแนงนะคะ เป็นรั้วนะคะ เป็นระแนงเหล็กนะคะ สีดำเนาะ ซึ่งควบคุมการเปิดปิดนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันได้ นั่นก็คือใครจะติดรั้วไฟฟ้าก็ได้เนาะ และแถมด้านข้างตรงนี้ค่ะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ยังมีประตูที่สามารถจะเปิดเข้าด้านในได้นะ มาพร้อมกับไฟที่อยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็กริ่งนั่นเองค่ะ อันนี้คือแค่ด้านนอกเนาะ ถัดมาค่ะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่จอดรถนะคะ ซึ่งสามารถจอด สอง คันได้แบบสบายๆเลยนะ ที่โครงการ The City พระราม 9 กรุงเทพกรีฑานะคะ เขาแยกโครงสร้างระหว่างพื้นที่จอดรถนะคะ กับตัวบ้านไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอาการทรุดนะคะ ของพื้นหรือว่าผนังก็ดีจะได้แยกเอาไว้เลย แต่ที่จอดรถเนี่ยนะเขาได้เป็นโครงสร้างคอนกรีตนะคะ เสริมเหล็กนะคะ ซึ่งมีความแข็งแรงแล้วก็คงทนมากๆนะ ที่สำคัญเนี่ยเขาทำปูนพิมพ์ลายแบบนี้ให้เลยนะคะ สวยสบายตาแล้วก็ทำความสะอาดง่าย แถมยังมีระบบรักษาความปลอดภัย หนึ่ง จุดนะคะ ที่อยู่โซนนี้นั่นก็คือโครงการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ไว้ให้เรียบร้อยที่บริเวณพื้นที่จอดรถนั่นเองค่ะ ส่วนนี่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 มาดูพื้นที่สวนด้านข้างกันบ้างดีกว่า ส่วนด้านข้างนะคะที่โครงการเนี่ยนะเขาก็ได้ปูหญ้าไว้ให้สวยงามแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีต้นไม้ต่างๆเนาะที่นี่เนี่ยนะทุกคนค่ะเขามีประตูทางเข้าบ้านถึงสองทางด้วยกันนะคะ ทางที่จอดรถหนึ่งทาง แล้วก็ประตูทางเข้าบ้านหลักด้านข้างนี้อีกหนึ่งทางนั่นเองนะคะ ซึ่งประตูที่เชื่อมจากที่จอดรถตรงนี้ทุกคนค่ะ ถ้าเห็นนะคะก็จะเป็น Smart Digital Door Lock นั่นเองนะคะ อันนี้จะใช้เป็นกุญแจก็ได้เป็นรหัสก็ได้นะคะ หรือว่าสแกนลายนิ้วมือก็ได้นั่นเองนะคะ เนี่ยประตูทางเข้าบ้านหลักของเขาเนอะใหม่ขอพูดถึงนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าประตูที่เขาให้เนี่ยเป็นบานคู่นะคะ แล้วก็เป็นประตูไม้สักนะคะ แถมกระจกที่อยู่ด้านข้างประตูนี้นะคะ ก็ยังติดเป็นกระจกเขียวตัดแสงไว้ด้วยเนาะและลูกบิดประตูนี้นะคะที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นของโคนะคะ มือจับของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสแตนเลสค่ะ เพราะฉะนั้นจะไม่เป็นสนิมเลยเนาะสภาพอากาศต่างๆ ก็ไม่สามารถทำร้ายนะคะ ประตูแล้วก็ตรงมือจับนี้ได้นะคะ นี่ก็จะไขกุญแจเข้าไปเนาะไปเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ นี่ เข้ามาข้างในกันแล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงไหมบอกไว้ก่อนนะคะว่าบ้านที่ได้เห็นอยู่อย่างนี้นะคะเป็นบ้านมาตรฐานที่ทางโครงการเนี่ยเขาส่งมอบให้กับลูกบ้านจริงๆนะคะทุกส่วนทุกมุมต่างๆได้เป็นแบบนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยละค่ะสำหรับแบบนี้เรามาดูที่ชั้นล่างกันก่อนนะคะด้านล่างนี่นะเขาจัด layout นะคะให้มีพื้นที่ที่กว้างมากๆแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆถ้าเราอยากได้เราก็จัดได้ตามใจชอบนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาจินตนาการตามกันเลยเนาะสำหรับด้านล่างนี้นะคะเขาจะมีมุมพักผ่อนถึงสองมุมด้วยกันนะคะมุมแรกอยู่ตรงนี้ค่ะเปิดประตูเข้ามาปั๊บตรงนี้เป็นมุมพักผ่อนเอาไว้แบบรับแขกได้เลยข้อดีของการมีสองพื้นที่แบบนี้เพราะว่าบางบ้านนะก็มีสมาชิกที่แบบอยากเป็นส่วนตัวในขณะเดียวกันก็คือมีแขกมาบ้านเราก็สามารถแบ่งพื้นที่ได้แบบนี้เลยโดยที่ไม่อึดอัดเลยนะคะอยากให้ดูที่นี่สักนิดนึงนะคะสวิตช์เปิดปิดไฟที่นี่เนี่ยนะเขาก็จะให้เป็นทัชสกรีนด้วยล่ะอันนี้เนี่ยก็คือบ้านมาตรฐานได้ไปแบบนี้เนื่องจากพื้นที่ชั้นล่างค่อนข้างกว้างนะคะก็จะแบ่งโซนด้วยโถงบันไดนะคะด้านขวามือตรงนี้เป็นโถงบันไดนี่แหละค่ะขึ้นไปยังชั้นสองเดี๋ยวใหม่จะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนเหมือนกันนะคะทีนี้มาดูอีกหนึ่งมุมพักผ่อนค่ะที่ใหม่บอกว่ามีสองมุมด้วยกันมุมนี้ข้อพิเศษของเขานะคะก็คือด้านนี้เนี่ยเป็นประตูสไลด์บานใหญ่นะคะเปิดรับลมได้คือไซส์ใหญ่กว่าหน้าต่างนั้นขอเรียกว่าประตูแล้วกันเนาะเปิดไปมองเห็นวิวสวนด้านข้างซึ่งสวนที่เนี่ยเขาก็ได้แบบปูหญ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะเป็นมุมพักผ่อนสำหรับสมาชิกในครอบครัวนะดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมุมนี้ได้เลยเนาะไม่ต้องรบกวนแขกด้วยและในโซนนี้เนี่ยยังมีหนึ่งระบบรักษาความปลอดภัยที่ทางโครงการมอบให้ก็คือนี่ค่ะมีกล้อง ซี ซี ที วี ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะจากมุมนี้ก็คือสามารถมองเห็นแต่ถ้าเกิดใครอยากจะติดเพิ่มก็ได้เหมือนกันเนาะอ่ะต่อมาเลยค่ะตรงนี้โต๊ะรับประทานอาหารถ้าใครนึกไม่ออกว่าเอ๊ะแล้วส่วนไดนิ่งจะอยู่ตรงไหนดีถัดมาเลยแล้วกันตรงนี้นะคะวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ตำแหน่งเนี้ยคือเหมาะมากๆนะก็เพราะว่าด้านนี้ค่ะมีประตูกระจกสไลด์บานใหญ่ที่สไลด์เปิดปุ๊บเพื่อให้มองเห็นวิวข้างนอกหรือว่าสวนหลังบ้านของเราได้เลยนะคะและโต๊ะรับประทานอาหารอยู่ตรงนี้แล้วห้องครัวล่ะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ค่ะซึ่งครัวที่นี่เนี่ยเขาก็กั้นเป็นสัดส่วนด้วยนะมาดูกันค่ะ ส่วนห้องครัวที่นี่นะคะถูกใจสำหรับคนที่ชอบทำอาหารยิ่งโดยเฉพาะคนไทยอย่างเราเครื่องแกงแล้วก็การทอดการต้มการผัดต่างๆนี่นะคะก็กังวลเรื่องของกลิ่นเข้าไปในบ้านแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาทำครัวไทยให้เรียบร้อยแล้วเป็นครัวปิดนะคะที่นี่เนี่ยกลิ่นจะไม่ออกแน่นอนแล้วก็ระบายกลิ่นได้ดีมากในห้องนี้นะคะเขามีประตูที่สามารถเปิดนะคะเชื่อมไปยังลานซักล้างได้ระบายอากาศได้หนึ่งแล้วนะคะถัดมานะคะก็ยังจะมีหน้าต่างนะคะที่เปิดระบายอากาศได้อีกหนึ่งจุดยังไม่หมดนะเขายังมีพัดลมดูดระบายอากาศด้วยนะคะทีนี้ในห้องครัวนี้เนี่ยโครงการเขาให้อะไรมาบ้างบอกเลยว่าที่เห็นทั้งหมดเหล่านี้นะคะรวมถึงระบบสุขาภิบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำเรื่องของไฟเขาเดินระบบไว้ให้หมดแล้วนะคะที่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยท็อปหินไม่บอกเลยนะว่าถ้าเราไปทำครัวเองอันเนี้ยก็คือหลายบาทแล้วว่าทุกคนและข้อดีของห้องครัวแบบนี้ที่ทางโครงการเขาจัดโซนไว้ให้คือห้องครัวนี้สามารถเปิดเชื่อมไปยังลานซักล้างนะคะแล้วก็โซนของเมดนะคะห้องแม่บ้านและห้องน้ำแม่บ้านด้วย เดี๋ยวไมค์จะพาไปดูห้องนอนที่สี่กันนะคะซึ่งอยู่ที่ด้านล่าง นี่ มาค่ะ นี่คือห้องนอนที่สี่เนาะที่มีความโปร่งของในห้องแบบนี้นะคะ ต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะว่า floor to ceiling ชั้นล่างเนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดแปด เมตร เพราะฉะนั้นห้องนี้ก็จะ สองจุดแปด เมตร เช่นเดียวกัน พื้นนะคะที่ให้นะคะก็จะเป็นพื้นลามิเนตลายไม้นะคะมีขนาดเนี่ยความหนาประมาณสัก แปด มิลด้วยกันเป็นโทนสีเข้มแบบนี้เพื่อให้แบบว่าชวนแก่การพักผ่อนมากๆนะคะ ห้องนี้ค่ะ ให้ใหม่ออกไอเดียในความคิดของใหม่นะหมายว่าวางเตียงประมาณสักสามฟุตครึ่งนะคะ ก็กำลังพอดีแล้วก็มีพื้นที่นะคะ ที่สามารถจะบิ้วตู้เสื้อผ้านะคะ ได้จรดฝ้าเพดานเลยเพราะฉะนั้นเก็บของได้แบบจุๆเลยนะคะ ในห้องนี้เนี่ยก็ยังมีแสงสว่างจากหน้าต่างด้านข้างนะคะ ที่สามารถเปิดรับลมได้เหมือนกัน และข้อดีของห้องนี้นั่นก็คือด้วยความที่อยู่ชั้นล่างแล้วก็พื้นนี่นะคะ ไม่ต่างระดับก็คือเป็นพื้นราบเดียวกันกับพื้นด้านนอก เหมาะมากๆนะคะ ถ้าจะทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุ ยิ่งนึกถึงตัวเองด้วยแล้ว <laughs> อาจจะให้คุณย่าคุณยายมาเลี้ยงหลานที่นี่ หรือว่าบางคนชอบเป็นห้องทำงานก็ได้ เพราะว่าแสงสว่างค่อนข้างสว่างเหมือนกันนะคะ ห้องดูหนังฟังเพลง home theater อะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งจะทำเป็นห้องออกกำลังกายในบ้านเพื่อความเป็นส่วนตัวติดกระจกสักผนังหนึ่งแล้วก็โยคะกันไป โอ้โห สบายเพลินๆเลยล่ะค่ะอ่ะ ไปต่อห้องน้ำกันดีกว่า เชื่อมกันนี้นะคะกับด้านข้างนะคะ ที่อยู่ติดกันกับห้องนอนที่สี่นี้นั่นก็คือห้องน้ำนั่นเองค่ะ มาดูดีกว่า สำหรับห้องน้ำนะคะที่อยู่ชั้นล่างนี่นะก็เป็น full function เลยนะคะทุกคนเพราะว่าแยกระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้ด้วยเนาะที่ใหม่ชอบห้องน้ำในนี้นะคะ เพราะว่าสะอาดตามากๆนะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำที่โปร่งเนาะไม่ว่าจะเป็นโทนสีที่ใช้ต่างๆ แล้วก็สุขภัณฑ์ที่นี่ก็ได้ของคอตโต้หมดเลยนะคะ แถมยังมีช่องนะคะที่สามารถเปิดระบายอากาศด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าห้องน้ำที่อยู่ข้างล่างตรงโซนเนี้ยจะอับจะชื้นหรือเปล่านั่นเองค่ะ ทางขึ้นบันไดตรงนี้เขาก็จะมีห้องเก็บของนะคะ ซึ่งที่เนี่ยจะให้เป็นประตูบานสูงแบบนี้นะครับ เราสามารถเก็บของทรงสูงแล้วก็ลึกได้ เพราะว่ามันอ้อมไปจนถึงข้างหลังเลยล่ะ <laughs> ดีจริงๆอะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันบ้างดีกว่านะคะ ไป ขึ้นมาที่ชั้นพักบันไดตรงนี้นะคะทุกคนที่นี่เนี่ยเขามีช่องแสงนะคะ ให้ด้านข้างสองฝั่งเลยนะ แสงตรงนี้เข้ามาค่อนข้างกว้าง แล้วถ้าจะบอกเลยนะว่า จากตรงนี้จนถึงฝ้าเพดานเนี่ยโอ้โหสูงมากบ้านไหนที่อยากได้ความหรูหราก็ห้อย chandelier มาเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนี้ก็จะเห็นโอ้โหสวยงามมากไปเดี๋ยวขึ้นไปดูที่ชั้นสองกันดีกว่าค่ะ มุมนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งนะคะ มุมพักผ่อนนั่นเองเท่ากับที่นี่จริงๆอ่ะถ้าจะให้พูดอ่ะคือมีถึง สาม มุมพักผ่อนเลยนะ อย่างมุมนี้เนี่ยเราเรียกว่า Family Area นะคะ ก็คือเป็นมุมอเนกประสงค์ที่เราสามารถจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันต่างๆได้ พื้นชั้นสองเนี่ยเป็นลามิเนตลายไม้โทนสีเข้มนะคะ ความหนา แปด มิลด้วยกัน มุมนี้จะทำให้เป็นมุมพักผ่อน มีโซฟาติดทีวีก็ได้ หรือบางคนอยากได้ห้องทำงานที่ไม่ได้เป็นห้องอุดอู้หมายว่าวางโต๊ะทำงานไว้สักมุมนึงอ่ะ มุมนี้คือรับแสงได้สองฝั่งเลยนะเนี่ยเปิดไปตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมองเห็นแบบวิวข้างนอกได้แบบสบายๆเลย นี่ก็ได้ด้วย แสงที่ค่อนข้างเข้ามาได้ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนชั้นสองเนี่ย floor to ceiling จะอยู่ที่ สองจุดแปด เมตรด้วยกันนะคะ ซึ่งชั้นสองนี้นะคะก็จะพบกับ สาม ห้องนอนแล้วก็ สาม ห้องน้ำ ในทุกๆห้องนอนจะมีห้องน้ำในตัวนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูที่ห้อง Master Bedroom กันค่ะ มาดูห้อง Master Bedroom กันค่ะ พอจะนึกและจินตนาการออกหรือเปล่า ที่นี่นะคะเป็น Master Bedroom ที่ค่อนข้างจะกว้างมากๆนะคะ ให้ดูว่าเอ๊ะตำแหน่งเตียงอะคืออันนี้จากจินตนาการของใหม่นะ หมายว่า Master Bedroom อะเตียงอะควรวางตรงนี้ เพราะว่าด้านข้างเนี้ยเป็นแสงนะคะ เป็นประตูสไลด์กระจกบานใหญ่นะคะ ที่สไลด์ออกไปจะมีระเบียง และที่เนี่ยระเบียงนะคะเขาก็จะให้เป็นกระจก temper ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมองออกไปก็คือสวยแล้วก็สบายตานั่นเองนะคะ ผนังเนี่ยเขาก็ให้วอลเปเปอร์แบบนี้เลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นสัมผัสก็จะดีมากๆนะคะ ส่วนมุมทีวีในห้องนอนถ้าเกิดใครอยากมีทีวีนะคะ มุมด้านนี้ผนังด้านนี้สามารถที่จะ ติดตั้งทีวีได้นะคะ ซึ่งในขณะเดียวกันนะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วว่าตรงนี้ถ้าบ้านไหนไม่ชอบทีวีก็อาจจะแบบเหมือนเป็นโต๊ะเครื่องแป้งย้ายโต๊ะทำงานเล็กๆมาไว้มุมนี้ก็ได้เหมือนกัน ส่วนด้านนี้ค่ะสามารถทำเป็นโซนของ walk-in closet แต่งตัวได้นะคะ บิวตู้เสื้อผ้าไปเลยอ่ะทุกคนดูดิหนึ่งผนังแบบ กว้างๆขนาดนี้คือได้เลยนะคะ แล้วก็ได้สูงด้วยเนาะ ที่ใหม่ชอบห้องน้ำของห้อง Master Bedroom นี้ก็ตรงนี้แหละค่ะ เคาน์เตอร์ เพราะว่าผู้หญิงอ่ะมันมีข้าวของในห้องน้ำเยอะมากเราวางได้แบบเต็มพื้นที่เลยเนาะ แยกระหว่างชายกับผู้หญิงก็ได้นะคะ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างยาวเนาะ ในห้องน้ำนี้นะคะ สุขภัณฑ์ก็เป็นของคอตโต้นะคะ ได้ตามอย่างที่เห็นเลย มีโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้นะคะ ในพื้นที่ของ shower เนี่ยโครงการเขาก็กั้นกระจกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว น้ำก็ไม่กระเด็นออกมาในพื้นที่ของโซนแห้งนั่นเอง และแถมยังมีหน้าต่างระบายอากาศอีกด้วยค่ะ ฝั่งตรงกันข้ามกับห้อง Master Bedroom ก็จะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ มา ซึ่งมันเหมือนจะแยกฝั่งเลยนะคะทุกคน นี่ก็คือห้องนอนที่สองนั่นเองนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะวางเตียงประมาณ ห้าถึงหก ฟุตนะคะ ให้อยู่ในทิศไหน ฝั่งนี้ก็ได้ หันหัวเตียงฝั่งนี้ก็ได้ คือแล้วแต่เราเลยนะคะ และมุมด้านนี้เนี่ยก็อาจจะบิวเป็นตู้เสื้อผ้า หรือว่าเป็นโต๊ะทำงานเล็กๆในห้องนอนของเราก็ได้เหมือนกันนะคะโครงการเนี่ยก็ติดม่านไว้ให้ลักษณะแบบนี้เลยเนาะ ส่วนห้องน้ำในตัวนะคะ อย่างที่บอกไว้ว่าในทุกๆห้องนอนของชั้นสองเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะ อ่ะ มุมนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งมุมเหมือนกันก่อนที่จะเข้าห้องน้ำก็คืออาจจะบิ้วเป็นชั้นวางของหรือว่าหาโต๊ะแบบว่าวางของมุมนี้ได้เลยนะคะ ส่วนห้องน้ำนี่นี่นี่เข้ามาดูกันดีกว่า ก็แยกโซนเปียกโซนแห้งเหมือนกันทำพื้นต่างระดับเอาไว้ให้นะคะ ในโซนเปียกเนี่ยนะคะก็จะมีทำพื้นที่ออกมาเปรียบเสมือนเป็นที่นั่งได้นะคะ หรือว่าอาจจะเอาไว้วางข้าวของต่างๆก็ได้เหมือนกัน และคอนเซ็ปต์ที่เขาไม่ทิ้งเลยนั่นก็คือมีช่องนะคะที่สามารถเปิดระบายอากาศได้นั่นเองค่ะ ส่วนห้องนอนที่สามนะคะ ขนาดไม่แตกต่างกันกับห้องนอนที่สองนะทุกคน ห้องนี้ก็มีแสงนะคะ เข้าถึงสองฝั่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือมีหน้าต่างนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นแสงสว่างก็จะมากเพียงพอ และในห้องนอนที่สามนี้นะคะ ก็ยังจะมีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันตามคอนเซ็ปต์นะคะสำหรับห้องน้ำในตัวนี้นะทุกคนค่ะเขาก็แยกโซนเปียกโซนแห้งเหมือนกัน และในห้องนี้นะคะเขาก็ยังจะมีหน้าต่างระบายอากาศที่สามารถเปิดลดความอับชื้นได้อีกด้วยละค่ะ และสำหรับบ้านไหนนะคะที่อยากจะได้ห้อง Master Bedroom แบบสองห้องใหม่แนะนำเลยว่าเราสามารถจะทุบได้เลยนะคะ เพราะว่าผนังที่นี่เนี่ยเขาก่อสร้างด้วยอิฐมวลเบา เพราะฉะนั้นการที่เราจะทุบปรับเปลี่ยนนะคะ เจาะหรือว่าติดตั้งอะไรที่มีน้ำหนักเนี่ยด้วยการก่อสร้างโครงสร้างแบบนี้นะคะ สามารถจะทำได้เลยนะคะ เพราะว่ามีความแข็งแรงของตัวบ้านนั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงการอยู่อาศัยในโครงการหมู่บ้านนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับตัวบ้านที่อยู่อาศัยเนาะ แต่หมายจะบอกนะคะว่าพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนี้เนี่ยค่ะเขาก็มีฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆ ทีนี้เนี่ยเรามาดูภาพรวมกันก่อนแล้วกันนะคะ โครงการนี้เนี่ยพัฒนาบนที่ดินนะคะ ยี่สิบเอ็ด ไร่ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นสไตล์โมเดิร์นนะคะจำนวน เจ็ดสิบหก ครอบครัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโครงการจึงมองเห็นว่าด้วยจำนวนยูนิตที่น้อยขนาดนี้เขาก็ต้องการให้ทุกๆหลังเนี่ยได้ใช้พื้นที่ส่วนกลาง แล้วก็ facility ต่างๆ ในส่วนกลางได้ได้ครบครันมากๆนะคะ อย่างตรงนี้ที่ไหมอยู่เนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่เรียกว่า The Club ค่ะเป็นคลับเฮาส์นะคะที่มีขนาดใหญ่เนาะสูงสองชั้นด้วยกันนะคะ อย่างด้านล่างเนี่ยหมายจะขอแยกเป็นโซนๆก่อนละกันนะคะ ที่ด้านล่างตรงนี้เนี่ยเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ สามารถว่ายน้ำไปแล้วก็มองเห็นวิว แล้วก็ยังมีความปลอดภัยเพราะว่าโครงการเนี่ยแยกระหว่างสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ไว้ให้เนาะส่วนใครที่อยากจะแบบนั่งแช่น้ำสบายๆนะคะเขาก็มีมุมที่เป็นจากุซี่นะคะไว้ให้นะคะอยู่ด้านใน ซึ่งมีความ private และเป็นส่วนตัวมากๆ แถมใครที่ชอบอบซาวน่านะคะ ที่นี่เขาก็มีห้องซาวน่าให้ด้วย ห้องที่อยู่ด้านหลังถัดไปจากสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะเรียกว่าล็อบบี้นะคะ ห้องนี้เนี่ยก็จะตกแต่งออกมาได้หรูหรามากๆนะคะ บอกเลยว่าบ้านไหนที่ไม่สะดวกที่จะให้แขกนะคะ เข้าไปที่บ้านเนี่ยก็สามารถจะใช้พื้นที่ตรงนี้ก็ได้นะคะ จะมานั่งทำงานนั่งพักผ่อนหรือว่านั่งรอลูกๆว่ายน้ำหรือออกกำลังกายในส่วนของบริเวณด้านล่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวด้านบนเนี่ยหมายจะพาขึ้นไปดู แต่ว่าในโซนของด้านล่างเนี่ยที่เชื่อมกันนะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็นพื้นที่ของสวนสีเขียว ซึ่งจะอยู่ รายล้อมกันเลยนะคะ กับพื้นที่ของสวนส่วนกลางนั่นเอง ก็ที่นี่ก็จะเน้นเรื่องของโทนสีเขียวด้วยนะคะ บอกไว้เลย ในพื้นที่สีเขียวหรือว่าสวนส่วนกลางนะคะ ก็ยังมีสนามเด็กเล่นนะคะ มี jogging track นะคะ รวมถึงมีมุมไว้ให้นั่งพักผ่อนด้วย แยกไว้เป็นสัดส่วนเลยละค่ะอะสำหรับใครที่ไม่อยากออกกำลังกายกลางแจ้ง ทีนี้เนี่ยฟิตเนสอยู่ตรงไหนไหมจะบอกว่าฟิตเนสเนี่ยอยู่ชั้นบน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ ใครที่ชื่นชอบออกกำลังกายนะคะ ถ้าจะเป็นออก outdoor ด้านนอกก็มีออก indoor ตอนนี้ก็มีฟิตเนสนะคะ พูดถึงสัดส่วนของที่นี่ด้วย เจ็ดสิบหก ยูนิต หรือว่าครอบครัวนะคะ กับ Facility ที่เขาเตรียมให้นะคะ หมายถึงว่าครบครัน เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะใช้ฟิตเนสที่นี่นะคะ ก็สามารถใช้ได้เลย ไม่ว่าจะ weight training หรือว่า cardio ก็ได้ เพราะเครื่องเล่นของเขานะคะ เตรียมออกมาเพื่อรองรับลูกบ้านได้อย่างเต็มที่เลยเนาะ ที่สำคัญห้องนี้เนี่ยนะคะ มีความโปร่งมาก แล้วก็เป็นห้องฟิตเนสที่เป็นลักษณะทรงยาวเป็นผืนผ้านะคะ เข้ามาข้างในนี้ก็สามารถมองเห็นวิวทางด้านหน้า ซึ่งติดถนนใหญ่แล้วก็ด้านหลังนะคะ ซึ่งติดพื้นที่ของสวนส่วนกลางของโครงการนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งความพิเศษที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย ใครที่ชอบดูหนัง ที่เนี่ยเขามี theater room ด้วยนะ ใครที่จะมาใช้บริการสำหรับลูกบ้านนะคะ ต้องทำการจองเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ความเป็นส่วนตัวในการเข้ามาดูด้วย แล้วก็เราจะได้ดูหนังโดยที่ไม่ต้องออกไปดูหนังที่โรงหนัง มีโรงหนังดูอยู่ที่หมู่บ้าน แม่อะไรจะดีขนาดนั้นคะ มาถึงห้องสุดท้ายนั่นก็คือห้อง co-working space ของ The Club นั่นเองนะคะทุกคน ห้องนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์แล้วก็รองรับกิจกรรมของทุกคนจริงๆเลยนะคะ ในห้องนี้เนี่ยนะมีความน่าสนใจตรงที่มันเป็นผนังที่เป็นกระจกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีความโปร่งแล้วก็สบายตาเพราะว่าอยู่ชั้นสองที่สำคัญนะคะในห้องนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งโซนต่างๆไว้ได้ดีมากๆนะคะ อาจจะเป็นมุมโต๊ะทำงานนะคะ มีที่นั่ง bean bag นะคะ หรือแม้กระทั่งโซฟา ใครที่อยากจะมานั่งทำงานในห้องนี้มาเล่นกิจกรรมสนุกๆก็ได้นะคะ ที่สำคัญห้องนี้ฟรี Wi-Fi ด้วยละค่ะ ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ถ้าใหม่จะไม่พูดถึงเนี่ยคงไม่ได้เลยเนาะ เพราะว่าเป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานนะคะ ตามแบบฉบับของ เอ พี ไทยแลนด์ นั่นเองนะคะการเข้าออกของลูกบ้านที่นี่ค่ะ จะใช้ระบบ Access Control นะคะ ด้วยการจดจำเลขทะเบียนรถของลูกบ้านเข้าออกได้อัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรติดตั้งไว้ที่หน้าตัวรถเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และแถมยังมีกล้อง ซี ซี ที วี ที่คอยสอดส่องความปลอดภัย รอบโครงการกว่า ยี่สิบ จุดด้วยล่ะค่ะ อ๋อ เกือบลืมไป ให้ทายกันดีกว่า ถ้านึกภาพของส่วนกลางที่นี่ที่เราได้ Facility ต่างๆ แบบนี้ทุกคนคิดว่าค่าส่วนกลางที่นี่เท่าไหร่ อ่ะ หมายเฉลยแล้วกันค่ะ ค่าส่วนกลางที่นี่นะคะ เพียงแค่ สี่สิบห้า บาทต่อตารางวาเท่านั้นเองค่ะ ไหมพาดูครบแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านส่วนกลางนะคะ แล้วก็อย่างพื้นที่ของ Clubhouse ที่เรียกว่า The Club นะคะ ทุกคนคะที่โครงการแห่งนี้นะคะ มีแบบบ้านเนี่ยให้เราเลือกนะคะ ด้วยกันทั้งหมด ห้า แบบค่ะสำหรับแบบแรกนะคะ ชื่อว่า Privé ค่ะ Privé เนี่ยพื้นที่ใช้สอยนะคะ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ห้องพักผ่อนนะคะ แล้วก็ สอง ที่จอดรถนะคะ ส่วนแบบที่ สอง ค่ะ ชื่อว่า Retreat นะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ห้องพักผ่อน สอง ที่จอดรถ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน พร้อมกับห้องน้ำแม่บ้านนะคะ ส่วนแบบที่ สาม นะคะ ชื่อว่า Spacious นั่นเองค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ อยู่ที่ สามร้อยเก้า ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ห้องพักผ่อน สาม ที่จอดรถ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน และห้องน้ำของแม่บ้านนะคะ แบบที่ สี่ นะคะ ชื่อว่า Verdant ค่ะ พื้นที่ใช้สอย สามร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ห้องพักผ่อน สาม ที่จอดรถ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน และห้องน้ำนะคะ ส่วนแบบสุดท้ายค่ะ ชื่อว่า Scenery พื้นที่ใช้สอยนะคะ อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ สอง ห้องพักผ่อน สาม ที่จอดรถ หนึ่ง ห้องพระ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน และ หนึ่ง ห้องน้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับหลังที่ไหมพาไปดูนี้นะคะ ชื่อว่า Retreat นั่นเองนะคะ ซึ่งหลังนี้เนี่ยนะ หมายว่าเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับครอบครัวเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขยายนะคะ ซึ่งตัวบ้านเองเนี่ยนะ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างมากบางคนอาจจะมาเป็นคู่รักก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเริ่มต้นครอบครัวมีสมาชิกนะคะ หนึ่งคนมีลูกสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะพาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาอยู่ร่วมกันก็ได้ เพราะว่ามีถึง สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ และที่สำคัญสำหรับโครงการนะคะ The City พระราม เก้า กรุงเทพกรีฑาโครงการนี้เนี่ยทุกคนค่ะ ถือว่าเป็นโครงการที่ติดถนนใหญ่ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากๆนะคะ เพราะว่าเพียงแค่ เจ็ดสิบหก ครอบครัว และการเดินทางคือง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำเลที่ตั้งต่างๆก็สะดวกด้วย หมายว่าโครงการนี้น่าสนใจมากๆ ทีนี้เรื่องของราคากันบ้างดีกว่า สำหรับโครงการนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านเก้าแสนบาท ไปจนถึง ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ ส่วนหลังที่ไหมพาไปชมนี้นะคะ ที่ชื่อว่า Retreat เนี่ยนะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ อยู่ที่ สิบสองล้านเก้าแสนบาท จากเดิมราคา สิบสี่ล้านเก้าแสนบาท เท่ากับว่าเขาลดไปถึง สอง ล้านบาทนะคะ และถ้าจองและโอนภายในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็จะรุ้นรับนะคะ ทองคำแล้วก็รถมูลค่ากว่า สาม ล้านบาท และพิเศษยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ถ้ามาจาก Home Buyer ของเรา เรียกว่าโปรนี้เนี่ยเพื่อแฟนๆ Home Buyer เลยนะคะ ยังรับสิทธิ์ส่วนลดเพิ่มอีก ห้าหมื่น บาทด้วยกัน โอ้โห พูดเลยนะว่าคุ้มมากๆเลย ลองคำนวณส่วนลดกันดูแล้วกันนะคะ ถือว่า เจ็ดสิบหก ครอบครัวนะคะ มีความเป็นส่วนตัวมากๆ เพราะมีแค่ เจ็ดสิบหก หลัง และเป็นโครงการที่ติดถนนใหญ่ โครงการคุณภาพจากทาง เอ พี Thailand ราคานี้คุ้มค่าสุดๆแล้วจริงๆ แต่วันนี้ค่ะ Home Around ของเราจะไม่ครบเสร็จสิ้นเรื่องบ้านนะคะ เพราะว่าจะพาไปดูว่าถ้าอยู่ที่โครงการนี้แล้ว ร้านอาหารที่ทานได้ในละแวกนี้ แล้วก็โดนใจไหมเนี่ยเป็นร้านอะไรตามไหมไปดีกว่าค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะกับร้าน The Hub Cafe and Eatery นะคะ ร้านนี้เนี่ยนะคะอยู่ในซอยพระราม เก้า สี่สิบเอ็ด นะคะ ใกล้กับ The Nine พระราม เก้า นั่นเองนะคะ ที่มาร้านนี้เนี่ยนะก็ดูบรรยากาศสิคะนี่คือข้างนอกนะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆนะคะเขามีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor ใครที่อยากจะมานั่งทำงานชิลๆที่นี่แล้วก็ได้ทานอาหารอร่อยด้วย เขาบอกร้านอาหารที่ดีอาหารต้องอร่อยบรรยากาศต้องเลิศซึ่งร้านนี้ตอบโจทย์แบบนี้ และเมนูใหม่ก็ list ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในร้านกันดีกว่าค่ะ เจเน่นี่แหละค่ะทุกคนค่ะนี่นะคะก็เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อว่าเป็น signature ของทางร้านนะคะ แล้วก็มีบางเมนูนะที่เดือนเมษายนเนี่ยเขาเพิ่งทำให้เราได้แบบทานเป็นครั้งแรกนะคะอ่ะเริ่มกันที่เมนูนี้ด้านหน้าเลยนะคะ อันนี้ก็คือ calamari นะคะพูดก็เหมือนแบบเป็นปลาหมึกอะค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าความพิเศษอะคือซอสของเขาเลยนะ ถัดมานะคะ อันนี้เป็นข้าวสตูเนื้อนะคะ อันนี้ค่ะเป็นสปาเกตตี้อิมิโกะนะคะ อันนี้ก็เป็นซอสเนาะแล้วก็ตามด้วยแบบไข่กุ้งข้างบน คือแต่ละเมนูคือเด็ดมากนะคะ อันนี้ค่ะเป็น Australian rib eye rice นะคะ เมนูนี้แหละทุกคนที่หมายบอกว่าคือเดือนนี้เขาเพิ่งทำให้เราแบบได้ทานกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจริงๆมันมีแบบถึงหกแบบหกสัญชาติเลยเท่าที่หมายจำได้คร่าวๆเนาะก็จะมีญี่ปุ่นเกาหลี มีเม็กซิกันนะคะ มีไทยอันนี้คร่าวๆเนาะถ้าอยากรู้ก็คือมาแล้วก็ถามเขาดูก็คือจะไม่จำเจเลยนะคะ นี่ค่ะซี่โครงหมูบาร์บีคิวที่อยากนำเสนอมาก แต่ละเมนูคือแบบ detail เขารายละเอียดดีมากนะคะ ส่วนของหวานอันนี้เนี่ยช็อกโกแลต fudge นะคะ อันนี้เป็น homemade เอง ส่วนอันนี้นะคะก็คือคอฟเฟิลนั่นเองนะคะ ก็เป็นครัวซองนี่แหละค่ะ แต่ว่ามาทับบนแบบให้ออกมาเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้เนาะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ ที่นี่มีเครื่องดื่มเยอะมากเลยนะ แต่วันนี้นี่คือสีสวยมากนะคะ เป็นสตรอเบอรี่เชอร์เบต float นะคะ อันนี้ก็เป็นมะตูม milk tea นะคะ คือไม่ได้สวยอย่างเดียวนะ รสชาติดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเริ่มทานกันก่อน อย่างแรกที่เราควรจะทานแบบเรียกน้ำย่อยนี่ก็คือนี่ค่ะ คาลามารี มันจะเหมือนซีฟู้ดแบบวาซาบิ หอมอ่ะ อืม ทานละ ต่อไปค่ะเป็นสปาเกตตี้นะคะอีมิโกะนั่นเองนะคะ ซอสเนี่ย ทุกคนดูดิค่ะ ทุกคนค่ะบอกเลยว่าใครที่อยากได้แบบร้านอาหาร ในบรรยากาศ glass house นะคะที่มีต้นไม้ใหญ่เพราะว่าคอนเซปต์ของที่นี่เนี่ยไม่ได้คุยกับเจ้าของร้านเนาะตอนที่เขามาสร้างร้านเนี่ยคือเขาเก็บต้นไม้ใหญ่ไว้หมดเลยทุกต้นเพราะฉะนั้นก็จะได้ความแบบ ร่มรื่นแล้วก็อิงแอบไปกับธรรมชาติ ก็แวะมาทานกันได้นะคะกับร้าน The Hub Cafe and Eatery นะคะร้านนี้เนี่ยเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สามทุ่มนะคะ พิกัดร้านก็คือ search Google Map ได้เลยหรือว่าถ้าเกิดว่าจะมาเนี่ยก็อยู่ในซอยพระราม เก้า สี่สิบเอ็ด นะคะของหวานกาแฟเบเกอรี่ อาหารต่างๆโอ้โห อร่อยมากแล้วก็ดูดีมากแถมบรรยากาศนี่ก็คือแบบเงียบสงบมากนะคะ ก็มีโอกาสก็แวะมาทานกันได้นะคะ ทานอาหารอิ่มแล้วนะคะ ก็อย่าลืมแวะไปเยี่ยมชมโครงการกันได้นะคะ กับโครงการ The City พระราม เก้า กรุงเทพกรีฑาซึ่งโครงการนี้นะก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะที่อยากจะได้บ้านที่มีพื้นที่ใช้สอย แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ที่สามารถขยับขยายได้รองรับตั้งแต่ครอบครัวเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขยาย หรือว่าจะอยู่เป็นคู่รักก็ได้นะคะ ที่สำคัญติดถนนใหญ่การเดินทางสะดวก แล้วก็ใกล้สถานที่ที่อำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตที่ครบมากๆนะคะ แถมส่วนกลางก็ยังมี Facility ต่างๆ ที่รองรับเยอะแยะมากมาย และเพียงแค่ เจ็ดสิบหก ครอบครัวเท่านั้นนะคะ โครงการนี้ถือว่ามีความเป็นส่วนตัวสุดๆ และอย่าลืมบอกนะคะว่ามาจาก Home Buyer นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดนะคะ เพิ่มอีก ห้าหมื่น บาท ซึ่งโครงการเขาให้จริงๆเลยนะ วันนี้ค่ะ Home Around ของเรานะคะ พาไปครบจบเรื่องบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครั้งหน้านะคะ ใหม่จะพาไปชมโครงการที่ไหน และร้านอาหารอร่อยๆที่ใหม่จะพาทุกคนไปชิมเป็นร้านไหนห้ามพลาดนะคะ วันนี้ใหม่ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย